มา วันนี้เนี่ยที่เราเตรียมกันมาเนี่ยเขาบอกว่าการแต่งตัวเนี่ยเป็นไปตามสีผิวใช่ไหม
ครับผม
เออ
จริงๆจริงๆผมไม่ได้ดำนะ
เอาจริงเหรอ
ผมค้ำนิดหน่อยเฉยค้ำนิดหน่อย
อ๋อ คำนิดหน่อยคำนิดหน่อยโอเคโอเค
ค้ำนิดหน่อยค้ำนิดหน่อย นะครับ
แล้วตัดผมสั้นตามพี่ทำไมเนี่ย
น้องเดี๋ยว น้อง น้องคิดดังมากเลยอ่ะ
เฮ้ยสงสัยมากตัดผมสั้นตามพี่ทำไมเนี่ย
ฮะแล้วผมได้ข่าวผมตัดก่อนนี่
อ๋อเหรอ เดี๋ยวนี้ก็มันเทรนผมสั้นแล้วนะ
ไม่ข้างหลังเขาบอกว่าไม่ให้ผมพูดเยอะ
ว่า อ๋อได้เราร้องเพลงกันเลยเนาะโอเคโอเค
ร้องเพลงดีกว่า
โอเค โอ้โห
ว้าว
เอาใจชาวล็อกใช่ไหม
คนตกใจ
ลืมกดกระดุมไง
หลับยังหลับยัง
One two three four
เชื่อ
โดดได้โดดเลยครับผม
โลกใบนี้เหมือนมีคำสาปให้คนทุกคนทำสิ่งต้องห้าม ก็รู้ว่าไม่ดี มันผิดขนาดไหนหัวใจก็ยังดื้อรั้นรู้ว่าทำไมยังดื้อด้าน
มันจะพี่
เลวสิ้นดี
มา ถ้าคิดจะ
มันก็ควรต้องโดนสักที
แม่ก็ที่ฉันไม่ได้
อยากเลวไม่อยากทำอย่างนี้ ก็ผิดจริงๆก็พอรู้ตัวดี ก็ได้แต่โทษทีที่ฉันทำไป ฉันไม่ได้อยากเลวแค่หยุดใจไม่ไหว ก็ผิดจริงๆอย่างนี้สมควร แต่ฉันทำไงว่าทั้งหัวใจ
อะไรเอ่ยรักเธอ เสียงมาเสียงมา เราทางนี้ดีกว่า ใครร้องได้บ้างครับทางนี้
ท่อนต่อไปพี่ร้องไม่ได้
จำได้ เฮ้ยเหมือนกันเลย
อยากได้รักรู้ว่าจะไปไม่ได้ หรือสิ้นดี จะผิดขนาดไหนหัวใจก็ยังไม่ฟังเหลือคนยังโสดตั้งมา ไปรักเขาบางสิ่
ไปรักเขาบ้างสิไม่เอาเริ่มมือที่สาม
ง คิดจะ เป็นมือที่สามมันก็ควรต้องโดนสักที
พร้อมกันไป
ฉันไม่ได้อยากเลวไม่อยากทำอย่างนี้ ก็ผิดจริงๆก็พอรู้ตัวดี ก็ได้แต่โทษทีที่ฉันทำไป ฉันไม่ได้อยากเลวแค่หยุดใจไม่ไหว ก็ผิดจริงๆอย่างนี้สมควรตาย ยังไงเพราะทั้งหัวใจ รักเธอ
วันไป เดี๋ยวก่อนนะชาวล็อกที่เขาต้องโยกหัวไงนะ
ช่วยกันร้องดังๆเลย
คิดจะไปเป็นมือที่สามมันก็ควรต้องโดนสักทีคิดจะไปเป็นมือที่สามมันก็ควรต้องโดนสักที ฉันไม่ได้อยากเลวไม่อยากทำอย่างนี้ ก็ผิดจริงๆก็พอรู้ตัวดี ก็ได้แต่โทษทีที่ฉันทำไป ฉันไม่ได้อยากเลวแค่หยุดใจไม่ไหว ก็ผิดจริงๆอย่างนี้สมควรตาย ก็ใจยังไงก็ทั้งหัวใจรักเธอ ใจทำยังไงเมื่อทั้งหัวใจ เฮ้ย ขอบคุณครับ
ขอเสียงปรบมือดังๆหน่อยเลย
เมื่อกี้อ้น
ฮะ
ขณะที่เรากำลังร้องเพลงอยู่พี่ได้
ครับ
สังเกตครับหันไปเห็นทีมงานทุกคนมองเวทีครับผม
สังเกตเห็นอะไร อ๋อ ไม่
เป็นห่วงว่าเราจะตกลงไป
พี่เราสองคนหุ่นดีไม่เป็นไรครับเวทีเอาน้ำหนักเราอยู่ได้
ฮะ ครับ โอเคโอเคโอเค
โอเคเนาะโอเคนะฮะ
แฮมแฮมแฮม
วันนี้เนี่ยต่อไปก็เราสองคนก็ขอปิดคอนเสิร์ตเลยแล้วกันเนาะ
โอเค ได้ครับผมนะ โอ
เอ้าจูเนียร์
้ย ขัดตามากเลยกับเอี้ยมมันเนี่ย
ก็อยากจะขึ้นมาร็อกด้วยนะแต่ดูการแต่งตัวแล้วร็อกไม่ออกจริงๆ
ไม่
คือตอนแรกที่เจอจูเนียร์
ให้จูเนียร์อยู่ตรงกลางแล้วกันนะครับ
คือ
ทำไมอะเฮ้ย
ไม่เป็นไรนายหล่อสุดแล้ววันนี้
อ๋อถ้าเรื่องวัดความหล่อเนี่ยเราพูดเลยว่าเราค่อนข้างที่จะมั่นใจ
จริง
โอ้
แต่เรื่องส่วนสูงเนี่ยค่อยว่ากัน
อะไรนะส่วนสูงไม่มี
ไม่มีอ๋อ
คือ